ตอนนี้เรามาอยู่เกมที่ชื่อว่า Out and About นะครับที่ข้อมูลพื้นฐานเลยที่ดูก็คือมันเป็นเกมชิวๆเนาะเหมือนแบบว่าเดินสำรวจป่าเก็บต้นไม้ เก็บใบไม้ เก็บดอกไม้ เก็บเห็ด อะไรต่างๆ แล้วก็เราจะไปสามารถที่จะไปสร้างความสัมพันธ์กับ NPC ในเกมได้ไปช่วยเหลือผู้คนในเมืองอะไรต่างๆ ดูกราฟิกดูภาพอะไรต่างๆ แล้วผมรู้สึกว่ามันน่ารักก็เลยจะมาลองเล่นดู ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน demo นะครับ ตัวเกมยังไม่ได้ขายจริงเนาะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นดูนะครับ ว่าเป็นยังไง เข้ามาหน้าตรงนี้นะฮะรู้สึกว่า จะเป็นหน้าในการสร้างตัวละคร มีหลายแบบเลือกสีผิว skin color เลือกได้ skin detail นะมีจุด มีอะไรต่างๆบนใบหน้าผมว่าอันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้แล้วกันนะครับ skin detail ตา ทรงผมเท่ๆเยอะทรงผมเท่ๆเยอะอยู่นะฮะ เฟี้ยวเฟี้ยว อันนี้แว่นนะครับ ใส่แว่น ไม่เอาดีกว่าไม่เท่ไม่เท่ เสื้อผ้านะครับ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็มีอุ้ยมีต่างหูด้วยนะ เฟี้ยวอยู่ เจาะคิ้วเคเจาะคิ้วอย่างเท่เลย เท่จัด อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ว่าค่อนข้างเท่ นะครับ โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันน่าจะ คร่าวๆได้อยู่ ไหนมาดูดิเดี๋ยวแต่งนานเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นไง เวลาเรามีจำกัดนะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องมาก่อนเลยตอนนี้ อะไรเนี่ยบอสฟอสเซต โลคาซีนี่เอง ยาดี้เกม นี่จะเป็นค่ายเกมเขาเนาะ บรรยากาศค่อนข้างดี Out and About นะฮะ วิดูชิลดีดูชิลดี ดนตรีก็ เพลิน นะฮะ ออกมาจากเต็นท์เรามาเรียกได้ว่ามากางเต็นท์นอน สวัสดีได้ยินฉันไหม Pumpkin เหรอ Is there to leave message at the beep อ่ะฮะพายุทำให้ โอ้ทำให้ต้นไม้มันล้มทับหลังคา จำทางไปบ้านได้หรือเปล่า หรือว่าจำไม่ได้ พายุมันทำให้แบบว่าอาจจะทำให้มีสิ่งกีดขวางตามถนนอะไรเงี้ยเราต้องแบบว่า ไอ้นี่อ่ะฮะ My best friend บาบาร่า คนนี้เหรอ คนนี้คือบาบาร่าเหรอ ขอคุยคุย เฮ้ย NPC แบบว่ามองมาที่เราด้วยนะเห็นไหมเราเดิน คนนี้แอนนี่นี่คนนี้ชื่อว่าแอนนี่เดี๋ยวขอลองคุยกับแอนนี่ Man campsite is this bad the town must be the real ในเมืองอาจจะแย่ก็ได้นะ ตามฉันมา ไม่มีทางที่จะมา พร่ำพรรณนา นะฮะ เราต้องไปกันได้แล้ว อุ้ยอุ้ยดูการเดินแบบว่าลงตาม ที่นี่มันก็มีท่าแอนิเมชันที่แปลกไป อุ้ยดูเกม ทำดีเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยเราต้องทำช่วยกันน่ะ ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะ ไอ้นี่ออกมา นายทำก่อนเลยเดี๋ยวฉันตาม เอ้า โอเค ได้ อุ้ยไม้มัน แบบว่าใหญ่มากเลยนะ มัน เราจะงัดได้หรอ เราจะทำออกไปได้หรอ เอ้าจอดำไม่เห็นตอนงัดออกนะ มึงทำได้ไงก่อน ฮะ โอ้เยี่ยมเลย อ่ะฮะ Looks like I cut my hand. Barbara going to have to patch me up again. อ่ะฮะ อ๋อ ไอ้บาบาร่าเนี่ยเป็นคนที่เก็บของป่าอยู่แถวๆนี้แหละ นะแอนนี่ต้องไปตามหา อุ้ยมีกระโดดด้วย มีวิ่งกระโดดนะฮะ ตามหาบาบาร่านะครับ อันนี้ไงบาบาร่า นี่คือบาบาร่าใช่ไหม อู้บาบาร่าจริงด้วย อ่าฮะ Come here and let me take a look at you. โอ้เหมือนแอนนี่นี่ดูแบบว่าไม่อาการไม่ค่อยดีนะอาจจะแบบว่า แอนนี่เจ็บมือนะครับ เพราะว่าไปยกไอ้ไม้ที่มันขวางทางตรงนั้น ก็เลยทำให้แอนนี่เจ็บมือนะฮะ อุ้ยต้องหาเก็บ ไอ้ที่ชื่อว่า Leafwort Plantain ตัดมานะครับ น่าจะเป็นสมุนไพรที่ช่วยแอนนี่ได้ใช่ไหม โอ้มีพืชมากมายที่เกิดขึ้นมา แล้วก็ดูหน้าตาคล้ายกันนะ ชื่อสมุนไพรนี่แบบ อ่านโคตรยาก โอเค ได้รับตะกร้ามา แล้วก็ปลดล็อก Leafwort Plantain Card นะฮะ เราต้องไปหาเก็บ แล้วก็เจ้า Broadleaf Plantain Card ปลดล็อกรูปภาพมาว่าหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะ โอเค แล้วเราต้องไปหาเก็บใช่ไหม Nature Bandage ก็คือ เป็น Bandage ในธรรมชาติเพื่อที่จะเอามารักษาแอนนี่ แล้วมันอยู่ไหนอะ นี่ปะใกล้ๆนี่ปะอันนี้คืออะไรอะ example ไหนขอดูหน่อย นี่ไงหน้าตาเหมือน Leafwort เลย หน้าตาเหมือนตัวนี้เลยเนี่ย ใช่แน่นอน ใช่แล้ว อยู่ใกล้ๆนี่เอง เราต้องเลือก อันที่ถูกนะครับ ว่าคืออันไหน คืออันนี้แน่นอน หมูต้องไปส่องดูด้วยนะครับ เพื่อที่จะ long and thin spear ส่องที่ใบ ลักษณะถูกต้องนี่แหละคือ Leafwort เจ้า Leafwort นะครับ แล้วเราก็เก็บมาได้ไหม ไหนเก็บยังไง โอ้นี่ก็คือได้แล้วเหรอ ไอ้นี่ก็คือ มันเกิดใกล้ๆกัน broadleaf plantain นะฮะ short โอ้ก็จะไอ้ กิ่งอันนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับ แบบว่าไม่สูงมาก แล้วก็ใบสั้นๆ ใหญ่ๆ อ่าฮะ เฮ้ย มันมีจริงๆไหม สมุนไพรอะไรพวกเนี้ย มันมีในชีวิตจริงใช่ไหม ไม่ได้แบบว่าไอ้นี่ขึ้นมาใช่ไหมโอ้ซ้าย โอเค แล้วกรรไกรตัด Found in sunny disturbed ground rivers plantain is popular medical โอ้เป็นพืชสมุนไพรนะ Treatment insects bite โอ้ช่วยแบบว่า รักษาการโดนกัดอะไรอย่างนี้ด้วย Carry strong anti bacteria ด้วย ช่วยป้องกันแบคทีเรีย ต้องตัดใบ เราต้องตัดเอาใบมันใช่ไหม leaf ก็คือใบ นึกว่าส่วนไอ้นี่นึกว่าส่วนดอกนะ เอาไปรักษาที่จริงไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นส่วนใบ เอา4ใบนะครับ ตัดทั้งหมด4ใบ เรียบร้อย โอเค แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็คือ broad leaf ใบของต้น ไอ้นี่ เอา4ใบเหมือนกัน ไม่ได้ตัดทั้งหมดนะ เราต้องเหลือไว้ให้มันเจริญเติบโตสังเคราะห์แสงบ้าง โอเค กด R เพื่อ Quick Harvest ได้ด้วย โอ้ ไม่ต้องก้มลงไปตัด อันนี้ไง ข้างหลังนี่ไง Quick Harvest ได้ไหม เราจะได้ไม่ต้องแบบว่าไอ้นี่ นี้ได้ เอาต้องกด R นะ โอเค เสร็จแล้ว เรียบร้อย เยี่ยมไปเลย โอ้ มีพรสวรรค์นะเนี่ย กับเรื่องแบบนี้ เราจะเก็บcollect some อาจจะหาพืชเพิ่มเติมได้นะ With the storm we need extra พายุมาแล้วเราต้องการ supply ที่เยอะขึ้น เราก็ต้องไปหาเก็บแบบเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย นี่ได้นี้ Annie Camera take a photo nearby plant นะฮะ show photo to Barbara เรามีรูปของต้นอันนี้แล้วใช่ไหม เราต้องหาต้นอื่นบ้างใช่ปะ อาจจะต้อง อ่ะ เออ นี่ไง นะฮะ ถ้าไหนเรา อันนั้นเรามีรูปแล้วไง เราก็เลยไม่ต้องถ่าย อันนี้ถ่ายได้นะครับ เพื่อปลดล็อก อันใหม่ขึ้นมานะครับ เราถ่ายแล้วเราก็มาหาบาบาร่าอีกครั้ง ถ่ายรูปมาแล้วครับ โอ้ นี่เป็น พืชที่ฉันชอบอีกหนึ่งอันนะ โอ้ เหมือนเป็นมิ้นท์แบบว่าเป็นอีกมิ้นท์อีกประเภทหนึ่ง โอ้เป็นใบมิ้นท์ครับ เป็นมิ้นท์อีกชนิดหนึ่ง โอ้ได้มา2แบบเลย Red Dead Net Red Dead Nettle แล้วก็ Stinging Nettle นะฮะ เป็นเหมือนประเภทเป็นเหมือนต้นมิ้นท์ อ๋อ โอเค เราต้องไปเก็บไอ้ต้น เอามันบอกให้เก็บอะไรก็ได้มั้งอันเนี้ย harvest all plant in area ต้องเก็บทุกอย่างเลยในนี้นะครับ โอเค เราจะเอาทีละอย่างก่อนนะครับ เอาทีละอย่างก่อนนะครับ เอานี้แล้วก็เลือกให้ถูกว่าคือต้นนี้นะฮะ แล้วก็ไปส่องสำรวจดู2ใบนะฮะ2ก้าน2ดอก 2ก้าน แล้วก็ส่องที่ดอก โอเค stringing แล้วก็ต้นนี้ สีม่วงนะครับ ส่องที่ใบ square stem ตรงนี้ แล้วก็ก้านมัน กิ่งก้านใบ โอเค เว้ย แล้วก็ตัด เอาใบทั้งหมด5ใบนะครับ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้เอาดอกด้วยนะ มีกลิ่นที่หอมนะครับ ดอกของมัน โอ้เอาดอก1อันนะครับ โอเค แล้วก็ที่เหลือเอาใบนะ เราเอาใบที่มันสีม่วงๆอะไรกันเนาะ โอเค เรียบร้อย เก็บทั้งหมดไม่ได้นะ เราต้องเหลือมันไว้ด้วยนะครับ โอ้ อย่างนี้นี่เอง โอเค มีอะไรอีก ที่ต้องไปเก็บอยู่แถวนี้ สำรวจ นี่ไง เก็บได้ไหม Quick Harvest ได้ เราจะเก็บแบบว่าทั้งหมดไม่ได้อะ เราต้องไอ้นี่มันด้วย ต้องเหลือไว้ด้วย นี่ไง ต้นนี้เหมือนเราจะยังไม่รู้จักปะเนี่ย ต้องถ่ายภาพนะครับ เพื่อที่จะ ปลดล็อกมัน เราต้องเอาภาพไปให้บาบาร่าก่อนมั้ง ถึงจะปลดล็อกได้ โอเคไป บาบาร่าค้นพบพืชชนิดใหม่ ถ่ายภาพมาแล้ว Yellow it has many medical โอ้เป็นพืชสมุนไพรอีกอันหนึ่ง เพื่อที่จะใช้ในการหยุดเลือด ว้าว ถ้าแบบโดนกัดหรือโดนอะไรที่แบบว่า ที่แบบแผลใหญ่อะ ทำแล้วเลือดไหลอะก็ใช้สมุนไพรชนิดนี้ได้นะครับ ชื่อว่ายาโร่อุ้ยดูสวยดี เป็นดอกสีขาว ผมเล่นเกมนี้จบผมไปเป็นแพทย์สมุนไพรได้เลย <laughs> <laughs> อ่ะโอเคเราจะมา เรียนรู้กันอ๋อมัน มีพิษในตัวด้วยนะนี่มันมีโลโก้หัวกะโหลกสีแดง ไอ้พืชที่ชื่อว่า hemlock เนี่ยมันมีพิษ อันนี้ดอกสีม่วง แล้วมีม่วงๆติดอยู่ตามต้นนี่น่าจะเป็นพิษของมันแน่นอน แล้วดูลักษณะใบแล้วน่าจะเป็น hemlock ใช่ hemlock แน่นอน เฮ้ยสมมติว่าเราระบุผิดมันจะยังไงวะ เรียบร้อย hemlock ปลดล็อกแล้วเพราะนั้นเราจะเลือกเก็บแค่พืชที่ ใช้ห้ามเลือดครับก็คือยาโล่นั่นเอง อ่าฮะ ยาโล่ก็คือต้น ไหนดีกว่าต้นนี้ปะ วิ นี่แหละยาโล่แน่นอน ใช่แล้ว ใบสีเขียว ถูกต้อง มีดอกสีขาว ถูกต้อง แล้วก็กิ่งก้าน โอเคเพราะนั้นห้ามเก็บไอ้ที่พืชที่เป็นพิษโอเคเลยเก็บใบทั้งหมด5ใบครับผม ชึบ ตัด แต่งกิ่ง แล้วก็ดอกนะครับอ๋อมันครบแล้วใบครบแล้วนะครับ โอเค Quick Harvest Yellow ฮะ โอเค ต้องไปสำรวจหาพืชชนิดอื่นอีก อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่คือไอ้เจ้าไอ้นั่นไง ใบมิ้นท์ นะฮะอันนี้เก็บได้อันนี้ไม่มีพิษอันนี้เก็บได้ อันนี้เก็บได้พืชเมื่อกี้ไงยาโล่พืชห้ามเลือด เก็บได้อันนี้ ส่วนอันนี้ มันเป็นพืชที่มีพิษกับพืชที่ ไม่มีพิษแต่ว่าลักษณะคล้ายกัน แล้วเกิดใกล้กันนะครับ อุ้ยอันนี้ต้นใหม่ ไม่เคยเห็นดอกสีขาวสวยเลย ต้องถ่ายภาพนะเนี่ย ปึ๊บ มีอีกไหมที่เรายังไม่เคยเห็น เฮ้ยอันนี้ด้วยอ๋อ อันเดียวกัน กับไอ้เมื่อกี้นะครับ เราถ่ายไปแล้ว อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ นี่ไงดอกสีเหลือง โอเคเราต้องไปหาบาบาร่าเพื่อให้บาบาร่าดูรูปถ่ายของเราว่า ใช่หรือไม่เฮ้ยอันนี้เก็บได้อันนี้เราอันนี้ไปแล้ว อันนี้เก็บได้ บาบาร่าค้นพบพืชอีก2ชนิดคืออะไรเอ่ย ชื่อว่า ชาโมไมล์ ชาโมไมล์ คาโมไมล์เหรอชื่อคุ้นๆ My aunt used to drink เอ้ย เอาไปดื่มว่ะ เหมือนชานะครับ ดื่มเหมือนชา ช่วยให้เรานอนหลับแล้วก็รู้สึกรีแลกซ์นะครับ ว้าว แล้วก็อีกอันก็เป็นดอกเดซี่ โอ้เป็นดอกไม้ เอ้า สามารถเอาไปใส่ในสลัดเพื่อกินได้ด้วยเหรอ ดอกเดซี่อะนะ เออ ดูเฟี้ยวดีนะครับ นี่ไงดอกเดซี่ ว้าว ปลดล็อกมาอีกเป็นคาโมไมล์กับเดซี่นะครับ คาโมไมล์นี่เอาไปชงดื่ม แบบชาได้ด้วย เพิ่งรู้ นะฮะ โอเค แล้วก็มี อีกอันนึง ชื่อว่าแดนเดเลียนนะครับ แดนเดเลียนอย่างนั้นเหรอ Plenty of Medi โอ้ยเป็นพืชสมุนไพรเหมือนกัน โอ้ชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศส Dente de Leone หมายถึง เขี้ยวสิงโต Lion Tooth นะครับ แปลเป็นภาษา อังกฤษว่า Lion Tooth แต่ในภาษาฝรั่งเศสบอกว่า Dente de Leone นะ เพราะว่าลักษณะของมันคล้ายกับฟันของสิงโตเหรอ อันนี้ก็เหมือนกันเลย มีคุณสมบัติด้านรักษาน้อยกว่านะครับ โอ้ไอ้นี่คือ Dandelion Dandelion ที่มันเป็นเขี้ยวสิงโตไง อ๋อ ลักษณะของใบของมันมีคล้าย เขี้ยวสิงโต แล้วก็อันนี้ flatweed เนี่ยเหมือนกันเลย แตกต่างกันแค่ดอกกับใบที่มีลักษณะแตกต่างกันนิดหน่อย โอเค เราต้องไปเก็บนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าอันไหนเก็บได้ อันไหนเก็บไม่ได้ นี่ไง มันอยู่ โอ้ มันเกิดใกล้กันเลยฮะ แล้วมันมีลักษณะคล้ายกันด้วย เราจะเอาไอ้ดอกเขี้ยวสิงโตก่อน เว้ย ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ อันนี้มัน flatweed อีกอันนึง เออ ใช่แล้ว สวย เพลินดีว่ะ แล้วก็อีกอัน flatweed ลักษณะใบจะเป็นเขี้ยวสิงโต ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ โอ้ ใช่เลย นี่คือ ดังเดดองเดไลออนนะฮะ ใช่แล้ว กิ่งก้านทุกอย่างลักษณะถูกต้อง โอเค เสร็จแล้วเราเก็บ ตัดเอาดอกหนึ่งอัน ชึบ อุ้ย สวย แล้วก็ใบ4อัน โอเค อันนี้เก็บได้ทั้งสองนะ เพราะว่า มันคือพืชที่ ไม่มีพิษ นะฮะ อันนี้เก็บแค่ใบนะ อันนี้ไม่เอาดอกว่ะ แสดงว่าดอกใช้ ไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ โอเค แล้วก็เก็บแบบรวดเร็วเลย คือถ้าเราเก็บแบบตัดกิ่งหนึ่งครั้งแล้วเราสามารถเก็บแบบว่ารวดเร็วได้เลยหลังจากนั้น อันนี้ดอกเดซี่ที่เราปลดล็อกมายังไงล่ะ แล้วก็ลักษณะมันจะคล้ายกันกับไอ้ดอกไอ้นี้ด้วย คาโมไมล์ คาโมไมล์กับเดซี่มันคล้ายกันจริงว่ะ อ่ะ เอาเดซี่ก่อนแล้วกัน ดูแล้วลักษณะ ใบของเดซี่มันจะเป็นใบใหญ่ๆ นี่ เห็นไหม ใบมันใหญ่ แต่อย่างอื่นแม่งเหมือนกันเลย แตกต่างกันแค่ใบเลยเนี่ย มันจะแตกต่างแค่ใบจริงๆนะ คาโมไมล์กับเดซี่เนี่ย นี่ไง คาโมไมล์ เฟี้ยว นะฮะ อันนี้เก็บได้ทั้งสองเหมือนกันนะครับ พืชสามารถ ใช้ ชงกินได้นะครับ อันนี้เก็บแค่ดอก สำหรับคาโมไมล์ เอาดอกไป ชงไปเอาไปต้มดื่มน้ำ ส่วนเดซี่ อันนี้ เก็บใบ แล้วก็ ดอก2อัน โอเค เฟี้ยวเลย แล้วก็เก็บได้อย่างรวดเร็วหลังจากนั้น เหมือนจะผ่านหมดแล้วนะ ภารกิจ แล้วก็ไปเลยจะได้เข้าเมืองสักที เหมือนว่าตามที่เราอ่านแล้ว เมืองเพิ่งโดนพายุไป นะครับ ตอนนี้พายุเข้า เรียบร้อยแล้ว supply ของเราน่าจะช่วยให้เราแบบว่าสำรองไว้ได้ แล้วก็มือของแอนนี่ก็ดูมันจะดีขึ้นแล้วตอนนี้ โอ้ เพราะเราเก็บ ไอ้นั่นใบนั้นมาทำ bandage ให้แอนนี่ไง แอนนี่มือเป็นแผล โอเค อ๋อ ต้องไปหา คุณยายเมย์นะฮะ ชื่อว่าเมย์ เหมือนบ้านคุณยายจะโดนพายุแล้วต้นไม้ล้มทับหลังคาปะช่วงแรก ที่ยายเล่าให้ฟัง โอเค ถึงเวลาที่ไปหาคุณยายแล้ว คุณยายเมย์ Looks like you found all the plant keep fallen or to head to town ได้เวลาเข้าบ้านเข้าเมืองแล้วนะฮะ ไปทางไหนอะ ทางนี้ปะ มี2ทางอะ แต่ทางนี้มันไปไม่ได้นะเนี่ย ใช่ ไม่บอกทางด้วยนะ ต้องเดินเองสินะ ระหว่างทางเจอสมุนไพรเก็บได้ไหม อันนี้ดอกที่มันเป็นพิษ อันนี้ห้ามเก็บ อันนี้ไม่ได้ น่าจะไปทางนี้แหละ เอ้ยนี่ไงป้ายนี่น่าจะไปทางนี้นะ ถ้าดูจากป้ายแล้วน่าจะต้องไปทางนี้ แต่ว่าขอแวะหน่อย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ โต๊ะคราฟยาหรือเปล่าเนี่ย แต่เรายังใช้ไม่ได้ครับตอนเนี้ย ใช่ ทางนี้ยังไปไม่ได้ เฮ้ย ดอกอะไรอ่ะ ไอ้ดอกที่ทำเบนเด็ดปะ อันเนี้ย ใช่แล้ว ใช่จริงๆด้วย เก็บเลย เก็บทั้งหมด นี่ นายต้องเดินตามป้าย ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เมื่อกี้มันขึ้นว่า ถ้าเราเดินไปในทางนี้ demo จะจบลง <laughs> หรอ คือจบ คือ demo มึงให้กูเล่นแค่นี้หรอ ฮะ รอตัวเกมเต็มอะไรอย่างงี้หรอ เหมือนจะให้เล่นแค่นี้ครับ เหมือน demo จะมีแค่นี้นะ อยากเล่นตัวเกมเต็มเลยอะ เพลินดี ได้ความรู้ด้วย ผมชอบแบบว่ารู้อะไรใหม่ๆ เนี่ยจบละ ดูทรงละ <laughs> ยังไม่ได้เจอหน้าคุณยายเมย์เลย นี่ไง เจอหมู่บ้านแล้ว ในบ้านคุณยายเมย์โดน ที่บอกว่าโดนพายุเข้า โอ้ my god จบแล้ว โอ้โห ยังไม่ได้เจอหน้าคุณยายเมย์เลย ขอบคุณสำหรับการเล่นครั้งนี้ด้วยนะสำหรับ demo ส่วนนี้คือ QR code นะ ด้านล่างเพื่อให้คุณสามารถกด wishlist เกมของเราไว้ได้ กด wishlist ก็คือเรากดไอ้นั่นไว้อะ กดเก็บไว้ในคลัง ถ้าเกมเขาเปิดวันไหนมันก็จะมีแจ้งเตือนว่าเกมเปิดแล้วนะ อะไรอย่างนี้ โอเค จบ demo ไปแล้วสำหรับ Out and About รู้สึกว่าเป็นเกม ให้ความรู้ด้านสมุนไพร ในการ เก็บสมุนไพรต่างๆ ในส่วนอื่นของตัวเกมเราไม่รู้เลย ตัวเกมมัน demo เนี่ยมันให้เราเก็บแค่สมุนไพรเท่านั้น นะฮะ แล้วก็นี่น่าจะเป็น คุณยายเมย์ ที่เราต้องไปหาแต่ว่า demo ตัดจบก่อนก็เลยไม่ได้เจอ แล้วก็คนนี้คือบาบาร่านะ แล้วก็มีอีกหลายคนเราน่าจะไปแบบว่า สร้างความสัมพันธ์กับเขาได้นะครับ รู้สึกว่าตัวเกมค่อนข้างที่จะเล่นเพลินดนตรีเพราะ นะภาพน่ารัก ค่อนข้างใช้ได้เลยผมชอบนะ โอเค รอตัวเกมเปิดเต็มแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีสำหรับ Out and About นะครับ